เม็ดฟักทองลงไปแทนก็ใช้ได้ครับ เนี่ยอย่างนี้มันจะทำให้ ไม่อ้วนเกินไปสุขภาพใช้ได้ ทุกอย่างเหมาะสม นะพวกเราก็อยู่กันอย่างมีความสุขความเจริญ นะครับ ผมจะเรียนอย่างนี้ <coughs> การสูดล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเราพบว่าอย่างนี้ครับ พบว่าอาจจะทำให้เรามีอายุยืนขึ้นนะ นะ ครับ ผม <coughs> ผมจะนำเสนอในในรูปให้ให้ดูนะ คนที่ <coughs> ดูแลสุขภาพแบบเจ็ดเก้าอเนี่ย เรามีชาวหันษาอันนี้ครับ ก็นำเสนอมาทีนึงละ <coughs> ชาวหันษาเราเนี่ยนะครับ อันนี้เขาอยู่ที่อาที่ปากีสถานตะวันตก เป็นคนรูปร่างสูงใหญ่นะครับ แต่เดิมเนี่ยเป็นคนกรีกอเล็กซานเดอร์มหาราชไปโจมตีอินเดีย แล้วก็มาถึงนี่เลยมายึดถึงนี่เลย นะ มายึดถึงนี่ปรากฏว่าทหารกรีกส่วนหนึ่งอะรูปร่างสูงใหญ่ พวกนี้เบื่อที่จะฆ่าคนตามอเล็กซานเดอร์ละไม่กลับอเล็กซานเดอร์กลับบ้านทหารชุดนี้ไม่กลับ ก็อยู่ตรงนี้ครับอยู่ปากีสถานตะวันตก เดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะเล่าให้ฟังต่อ ทีนี้ครับชาวหันษาที่เป็นกรีกตกค้างอยู่เนี่ยครับ เขามาเลือกในชัยภูมิที่เหมาะสมมากเลยอยู่เชิงเขาหิมาลัย อยู่เชิงเขาหิมาลัยเนี่ย คนพวกนี้เป็น มาตรฐานอันหนึ่งว่าการได้รับ ดื่มน้ำเกรเซียลคือน้ำจาก ธารหิมะของภูเขาหิมาลัย เป็นเรื่องที่ทำให้เขามีสุขภาพดีอายุยืน มันไม่ใช่แค่นั้นหรอกครับ คนพวกนี้ครับเขารับประทานเม็ดแอลมอนด์เป็นประจำเม็ดแอลมอนด์เนี่ย ทางดร.เกอร์สันเอามาสกัดเป็นยารักษามะเร็ง เสร็จแล้ว ทำงานกลางแจ้งทำงานกลางแจ้ง สิ่งแวดล้อมไม่มีเป็นพิษเลยไม่ชีวิตไม่รีบร้อน นะครับ พวกนี้เฉลี่ยอายุเกินหนึ่งร้อยยี่สิบปีทุกทุกคนเลย นะครับ ฟันน่ะ คนแก่บางคนมีฟันสองชุดนะ แปดสิบแล้วฟันร่วงแล้วขึ้นงอกขึ้นมาอีกชุดหนึ่งครับ แล้วลูกหลานก็อยู่มีความสุข สำคัญที่สุดพวกนี้มังสวิรัติครับ ฮะ กิน กินแต่ธัญพืชนะกินมัน นะปีหนึ่งกินกินเนื้อสองหน เนื้อแกะเนื้อไม่ใช่แกะเนื้อ น่าจะเป็นจามรีนะผมว่า นะในช่วงช่วงไหนมีพิธีแต่งงานกับงานปีใหม่ สองอันนั่นแหละ นอกนั้นไม่กิน แล้วก็กินแบบเชิงเป็นพิธีไม่ได้กินให้ อิ่มเอิบอะไรหรอก นะ เนี่ยเขาเรียกว่าชาวหันษา เป็นต้นตอของตัว พิสูจน์ว่ามนุษย์ ถ้าไม่ ทำตัวให้ กระทบกระเทือนกับการธรรมชาติของการเป็นมนุษย์ อายุควรจะอยู่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างนี้ครับ เสร็จแล้วก็มาอีกท่านหนึ่งหน้า มาดามเจียงไคเชก ตอน เสียชีวิตน่ะ ท่านอายุได้หนึ่งร้อยห้าปี ท่านทำการสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ ตั้งแต่อายุยี่สิบสาม นะครับ คือมาดามซ่งเมยหลิงอะนะครับเป็นภรรยาของท่านเจียงไคเชก อายุหนึ่งร้อยห้าปีเลยนะรูปที่อยู่ในตอนนี้ เป็นรูปที่ถ่ายก่อนเสียชีวิต ไม่กี่ปีนะครับ เนี่ยฮะ ไอตอนนี้เนี่ยยังสวยพริ้งตอนนั้นนะครับ เราจะต้องเข้าใจว่า อันนี้ ท่านใช้ชีวิตของท่านแค่สวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกัน ฮะแค่นี้แหละครับ ก็ทำให้อายุยืนยาวสุขภาพดีจริงๆแต่ว่าผมอยากจะบอกให้มาดามซ่งเมยหลิงเนี่ยมีอันหนึ่งที่ เหนือกว่าพวกเราตรง คิดเชิงบวก ไม่ค่อยหงุดหงิดอะไรกับใคร สมัยหนึ่งเนี่ยต่อล้อต่อเถียงกับ เอกอัครราชทูตอเมริกาขนาด นั่งเครื่องบินไป ต่อล้อต่อเถียงกับประธานาธิบดีอเมริกาเลยนะ เพราะว่าอะไรเพราะอเมริกาเนี่ย ในช่วงหนึ่งสนับสนุนเจียงไคเชกสู้กับเหมาเหมาเซตุง สู้ไปสู้มาเกิดถอนการช่วยเหลือเฉยๆนะครับย้ายปิดสถานทูตใน ในนานกิงไม่บอกเลย นะครับมีผลทำให้ กองทัพเจียงไคเชกเสียขวัญเสียหายมาก แล้วก็แพ้เหมาเซตุงในเวลาต่อมา แต่อย่าไป เจียงไคเชกอย่าเสียใจเลยในช่วงเจียงไคเชกเสียเสียชีวิตไปอยู่พักหนึ่งนานมาแล้ว นะครับนิสสันน่ะ ไปส่งคนไปตีปิงปองกับ แผ่นดินใหญ่แล้วอยู่ๆมา จีนแผ่นดินใหญ่กับอเมริกาดีกัน อุ้ยลอยแพไต้หวันออกจากสหประชาชาติเลย ใครคงจำได้ เพราะฉะนั้นนะ ไม่ว่าใครจะเป็นนักการเมืองเป็นอะไรต่ออะไรก็แล้วแต่เถอะ ให้จำจำไว้นะเพื่อผลประโยชน์ของชาตินะ ของใครก็ของมัน เขาไม่สนหรอก ว่าเราจะเป็นอย่างไร ขอให้เขามีความสุขเพราะเป็นสิทธิของแต่ละคนที่จะทำให้ประเทศชาติของแต่ละประเทศมีความสุข เราก็เหมือนกันครับ อย่าอะไรก็อเมริกาอย่าอะไรก็จีนเลย เราก็ต้องเอาเราเป็นเกณฑ์เป็นหลักนะนะอ่ะต่อ นี่ครับ รูปนี้ผมได้มา ชื่อลีชินยุน ตอนเสียชีวิตอายุสองร้อยห้าสิบปี อ่าโอ้โหเถียงกันใหญ่เลยพิสูจน์กันใหญ่เลยว่าจริงไม่จริง นะครับ เขาก็มีตั้งแต่ ลีชินยุนเป็นทหาร ทหารราชวงศ์ชิง นะครับ อยู่กับใครครับอยู่กับไม่ใช่เฉินหลงฮ่องเต้นะลูกเฉินหลงฮ่องเต้ครับ จักรพรรดิคังซี นะ จักรพรรดิคังซีแล้วก็เป็นทหารเรื่อยๆมาเลย ลีชินยุนเนี่ย เดินไปเจอกับแม่ทัพไต้หวันคนหนึ่ง เขาเอาลีชินยุนมา มาอยู่ไต้หวันแหละแล้วก็ค้นหาประวัติกันว่าอายุสองร้อยห้าสิบปีจริงหรือไม่จริง แล้วก็จริง นะครับ โอ้มีลูกหลานเยอะแยะมีเมียเท่าไหร่ถ้าผมจำไม่ผิดสามเมียคนสุดท้ายเป็นเมียคนที่สามสิบห้าน่ะ โอ้โห เมียตายมาตลอดหลายทางเลยมาถึงมาถึงสามสิบห้า คนที่สามสิบห้ายังก่อกำเนิดให้นะ กับลีชินยุนเนี่ย เนี่ยเป็นพิสูจน์ให้เห็นว่าถ้าเราดูแลสุขภาพเราให้ดี ก็สามารถทำให้อายุยืนยาวได้โดยเฉพาะ มนุษย์น่าจะมีอายุอย่างน้อยหนึ่งร้อยยี่สิบปีอย่างมีคุณภาพชีวิตนะ โดยทฤษฎีว่าอย่างนี้ครับ พวกเราเนี่ยประกอบด้วยเซลล์หกสิบล้านล้านเซลล์ มีเกิดมีตายตลอดเวลา แล้วรอบหนึ่งอ่ะประมาณ เราจะเซลล์เราจะเปลี่ยนได้อย่างเงี้ย ยี่สิบห้ารอบ ยี่สิบ ไอ้ สองจุดห้า ปีห้าสิบรอบขอโทษ สองจุดห้า ปีได้ห้าสิบรอบ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี อยู่อย่างสบายๆเลยนะคือรอบห้าสิบเอ็ดไม่มีละเซลล์มันไม่เปลี่ยนให้ละมัน bye bye ละ เพราะฉะนั้นก็จะเวลาจะจากโลกนี้ไปก็จะไปแบบพวกหรรษาที่ผมให้ดูเมื่อกี้เนี่ย พวกนี้ไม่ค่อยป่วยตายครับ นอนหลับแล้วพรุ่งนี้ไม่ตื่นละ ก็จากโลกนี้ไป เหมือนกับ ไส้ตะเกียงที่เราใส่น้ำมันก๊าซอะเนาะ น้ำมันหมด พอน้ำมันหมดไฟก็ดับ ไม่มีทุรนทุรายไม่มีเจ็บปวดอะไรหรอกก็เลิก หัวใจเลิกทำงานไตเลิกทำงานปอดเลิกทำงานก็จากโลกนี้ไป ไม่ได้มีโรคอะไร ให้ทุรนทุราย ทีนี้ก็มาว่า เขาก็คิดว่าเพราะเกิดจากน้ำ น้ำที่มาจาก หิมะเนี่ยการเรียงตัวมันดีอะไรต่ออะไรก็เกิดทฤษฎีที่ เอาน้ำมาใส่ อำนาจแม่เหล็กแล้วขายพวกเราไง นะ เท็จจริงยังไงพวกเราก็คอยดูกันก็แล้วกันเพราะว่า เป็นอย่างไรก็ตามแต่ผมเคยตาม การทำน้ำพวกนี้นะ ปรากฏว่าที่วัดถ้ำอุโมงค์ที่เชียงใหม่ครับ เขาก็เอาเกจิอาจารย์มาสวดมนต์กับน้ำที่อยู่ตรงกลางคือเหมือนน้ำน้ำมนต์นั่นแหละ แล้วก็เอาน้ำพวกนี้ไปแช่เย็นแล้วดูเกล็ด ดูผลึก ของน้ำมนต์ กับผลึกของน้ำที่ผ่าน อำนาจแม่เหล็ก ปรากฏว่าเป็นไงครับผลึกเหมือนกันเลย แล้วผลึกที่เขาไปเปิดเพลงร็อกเปิดเพลงอะไรโอ้มันไม่เป็นผลึกเลยครับมันไม่เรียงตัว แต่ผมผมก็ได้จะตั้งเครื่องหมายคำถามนะ ว่าไอ้ผลึกไม่มีผลึกเนี่ยพอเข้าไปในร่างกายแล้ว มันจะมีผลอะไรกับร่างกายเลอ พวกที่เขาขายน้ำพวกนี้เขาก็ เจาะ เจาะเลือดเราก่อน แล้วพอดื่มน้ำแล้วก็เจาะเลือดใหม่แล้วก็มาบอกเห็นไหม ถ้าหากไม่ได้กินน้ำแม่เหล็ก เลือดเรามันก็จะเป็น เป็นกลุ่มๆเป็นก้อนๆอ่ะไม่ใสถ้ากินน้ำแม่เหล็กเข้าไปจะทำให้เลือดใสอะไรต่ออะไรก็ เป็นเรื่องที่คุยกันไป คุยกันไปก็ดีไม่ดีก็ถ้าเราไปถามแพทย์แผนปัจจุบันแน่นอนแพทย์แผนปัจจุบันไม่เอาจากไอ้วิธีอย่างนี้ครับ เขาไม่เอาด้วยหรอก ให้ใครมารับรองไงเขาก็ไม่เอา แล้วถ้าไปอย.ไล่จับเลยถ้าไปพูดอย่างนั้นนะนะ อ่ะเราก็อย่าไปว่าเขา เป็นอันว่า ถ้าหากเราจะลดน้ำหนัก กระทรวงสาธารณสุขท่านก็แนะนำให้ทำสามอ ออกกำลังกินอาหารที่ดีทำให้อารมณ์ดีๆ เพราะว่าอารมณ์ไม่ดีจะทำให้หิวบ่อยกินทั้งวัน แต่พอมาถึงเราชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอเราก็ทำเจ็ดอแถมอีกหนึ่งเก้าก็คือเจ็ดโพชฌงคปริต อย่างนี้ครับก็เริ่มตั้งแต่ มุ่งมั่น มุ่งมั่นภาคเพียรฝักใฝ่ใคร่ครวญ นี่คืออิทธิบาทสี่ แล้วก็มาเรื่องอารมณ์ต้องมีอารมณ์ดีๆไม่เป็นคนขี้อิจฉาใช่ไหม แล้วก็ออกกำลังกายเดินออกกำลังกายวันละยี่สิบนาทีเก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ หายใจเข้าห้า หกการหายใจเจ็ด แปด เก้า สิบหายใจออกพุงแฟบ แล้วก็มารับประทานอาหารหวานมันเค็มน้อยๆหน่อย แล้วก็หลังจากข้าวกลางวันแล้วให้นอนเอนกายนอนสัก สิบถึงสิบห้า นาที เพื่อให้มีโกรทฮอร์โมนหลั่งแล้วก็มีเอนโดฟินหลั่ง แล้วลงไปข้างล่างก็คือ มีออกกำลังกายแล้วก็อยู่ในอากาศที่ดีหา โอกาสไปอยู่ในที่ เวิงว้างว่างเปล่าท้องนาที่ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลง นะไปตามที่ ที่มีอากาศดีมีโอโซนเยอะ ไปวังน้ำเขียว ไปภูเทพพิมานไม่ได้โฆษณาแอบแฝงนะที่เราไปจัดคอร์สสุขภาพเนี่ย ภูเทพพิมานที่ ชัยภูมิ นะ ไปแม้แต่ไปที่นี่ยังได้เลยที่เราไปครั้งหลังเนี่ยไปศรีราชา เกาะ หน้าไปเกาะ ศรีราชานี่ก็ใช้ได้ แล้วก็ไป ลาวเราไปลาวเที่ยวนี้มาอากาศเขาก็ใช้ได้นะครับ เป็นลมพัดชายเขามีน้ำตก มีน้ำตก พูดแล้วก็เสียใจนิดๆเพราะว่าที่เราไปเนี่ย เราน่าจะเรียกว่าเป็นมณฑลบุรพาแหละ แต่ปรากฏว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะ มันก็กลายเป็นอาณาจักร อยู่ในอาณาจักรลาวเขา นะ ก็ไม่ว่ากันได้ไปปากเซไปแถวแถวโน้นอ่ะอากาศเขาก็ยังดีอยู่เพราะว่า พื้นที่เขาป่าไม้ยังถูกทำลายน้อยน้อยมาก แล้วก็คนเขาน้อยด้วยแหละ ตรงนั้นก็อากาศจะบริสุทธิ์ แล้วก็มาตรงนี้ครับ การเอาพิษออกจากร่างกายนี่เรื่องใหญ่สำคัญนะ การ ตากแดดโดยมีใบตองหุ้มก็เป็นการเอาพิษออกจากร่างกายทางเหงื่อ นะครับการนวดน้ำเหลือง การอาบน้ำร้อนเจ็ดนาทีน้ำเย็นสองนาทีสลับกันก็ยังเป็นการเอาพิษออกจากร่างกายอยู่ แล้วที่สำคัญที่สุดก็คือ การสวนล้างพิษ ทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ อันนี้เป็นเรื่องที่ชมรมคนรักสิคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ่อนเน้นๆเลย แล้วก็ การสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟควรทำให้ถูกหลักถูกวิธีนะครับ อย่าคิดเอาอย่าคิดเอา เดี๋ยวนี้หลายสำนักเอาไปทำ แล้วก็ผมก็ เวลาเขาจากสำนักหนึ่งสอนข้ามมาแล้วก็มาถามผมเนี่ย นะอย่าหาว่าผมงอแงอะไรครับคือผม ไม่สามารถจะไปอธิบายได้ว่าที่เขาแนะนำมาอย่างนั้นดียังไงมีอันตรายไหมต้องถามคนแนะนำครับอย่าถามถ้าผมผมตอบให้ไม่ได้จริงๆเพราะว่าของเราเราทำด้วย สวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเท่านั้น แล้วกาแฟเนี่ย เป็นกาแฟที่ เราก็ทำขึ้นมาเองแหละ ของหจกเจ็ด